อยู่กันในช่วงที่ 2 กับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วก็คือ วันนี้นะคะ อาจารย์หนุ่มจะมาปรับฮวงจุ้ยสำหรับบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับธนาคารสถานที่ราชการที่มีตราสัญลักษณ์ของพญาครุฑหรือว่าสถานที่บ้านที่อยู่ใกล้กับที่ที่โดนอาถรรพ์หรือว่าที่บ้านคุณโดนอาถรรพ์เองนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาปรึกษาขอคำแนะนำได้ค่ะที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับบ้านที่อยู่ใกล้กับสถานที่ที่โดนอาถรรพ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น3แยก4แยกหรือว่าที่พื้นที่ของคุณเคยมีคนทักมาว่าเป็นที่ดินอาถรรพ์
ที่ดินอาถรรพ์
ก็สามารถโทรมาขอคำปรึกษาในเรื่องของการจัดปรับฮวงจุ้ยได้เลยค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ เริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดบ้านเราอยู่ใกล้ทางสามแพร่ง
ครับ ครับ
ที่บ้านควรจัดฮวงจุ้ยยังไงคะ
ในลักษณะทางสามแพร่งเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความอาถรรพ์ละ เราก็แก้โดยการวางสิ่งที่เป็นมหาอำนาจนะครับ
ค่ะ
อาจจะสิงห์เหยียบโลกมังกรปีเสียหรือช้างชูงวงครับนี่ช่วยได้ช่วยแก้ได้ครับ
อืม อ๋อ ค่ะแล้วในการวาง จะศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิอะค่ะอาจารย์ควรจะหันหน้าไปทางไหน
ครับ
หันออกหน้าบ้านหรือว่าหันรับกับทางสามแพร่งอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ในทางสามแพร่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่บอกครับเป็นทางพุ่งชนด้วยนะครับ
ค่ะ
การวางศาลเนี่ยมันมีทิศทางการวางอยู่อย่างวางหันไปทางทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ให้หันไปทางทิศใต้ครับ
อืม
ในที่ตรงนี้ก็เช่นกันเนี่ยเราควรวางให้เหมาะสมนะครับเพื่อแก้ในทางสามแพร่งด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เรามารับสายหน้าไมค์สายแรกกันเลยค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณธนพรจากนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพร
สวัสดีค่ะ คุณฟ้าสายสวัสดีค่ะ อาจารย์หนุ่มอยากปรึกษานิดนึงอะค่ะ
ค่ะเชิญเลย
ครับสวัสดีครับ
คือที่บ้านหลังบ้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครัวเนี่ยมันแยกออกนานแล้วค่ะ แล้วมันจะมีห้องน้ำในครัวพอเดินเข้าบ้านเนี่ย
ครับ
เตาไฟเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางขวามือ
ครับ
แต่ทีเนี้ย จะซ่อมแซมค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซ่อมแซมทีนี้ว่าอยากจะถามอาจารย์ว่าจะแก้ฮวงจุ้ยโดยวิธีใดได้ค่ะ
ครับขอสถานที่บ้านเลขที่ซอยถนนเกตแฝงตำบลอำเภอจังหวัดก็ได้ครับ
อืม
86/1 หมู่ 8ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะอาจารย์
86/1 หมู่ 8นะคะตำบลอะไรคะ
ครับ
ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์ค่ะ
ค่ะรัฐนิยมไซน้อยนนท์นะคะ
ครับ
ติดตามอาจารย์มาตลอดละค่ะ
ค่ะ
ครับผม จริงๆต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ใกล้วัดถึง3วัดนะฮะ
คุณธนพรได้ยินไหมคะ
ได้ยินเบามากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในการปรับแก้ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าการสร้างบ้านตรงนี้ให้บ้านนี่เต็มพื้นที่อย่างเราสร้างบ้านในลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็ให้เต็มอย่าให้ขาดหายในส่วนใดส่วนหนึ่งไปครับ
อืมแล้ว
ถ้าส่วนครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าส่วนใดที่ขาดหายไปนะครับเราก็เอากระถางต้นไม้มาวางครับเพื่อเสริมตรงนี้ครับ
ก็คือเอาง่ายๆเลยคือสร้างบ้านให้เต็มพื้นดิน
เต็มพื้นที่ดินครับ
อืม
ก็คือว่าไม่ขาดหายไปเช่นเราสร้างบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็ให้เต็มในพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างกรณีของคุณธนพรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คุณธนพรมีปัญหาก็คือเหมือน
ครับ
ฝาผนังแยกหรือว่าอะไรนะคะคุณธนพร
ครับ
ใช่ค่ะคือตัวบ้านเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวสี่ห้องลึกลงไปสองห้องทีนี้เราต่อครัวยื่นไปอีกประมาณสองห้องดังทางด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นครัวแล้วที
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เนี้ยมันทรุดตัวลงแล้วมันแย่ทีนี้ว่ายังไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะปรับปรุงไงคะก็เลยว่าจะถามอาจารย์ว่าจะแก้ฮวงจุ้ยตรงลักษณะเนี้ยได้ยังไง
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
ครับ
ได้
อืม
ในลักษณะการแก้ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะใช้ต้นไม้ในการเสริมในการปลูกนะครับ วางกระถางต้นไม้ตรงนี้
อืม อืม
ช่วยทำให้ดีขึ้นก่อนที่จะเราปรับแก้ใหม่นะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะมีความพร้อมในการซ่อมบ้าน
ครับแต่บ้านหลังนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมีพระเยอะนะครับก็ให้ทำบุญบ้านปีละครั้ง
ใช่ใช่
อืม
นะครับนิมนต์พระจันเพญเจริญพุทธมนต์1รูป3รูป5รูป7 รูปหรือ 9 รูปก็ได้ครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะอาจารย์
ก็คือวิธีการแก้ในเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะมีความพร้อมในการซ่อมบ้านก็คือให้คุณธนพรเอาต้นไม้นะคะเป็นกระถางใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
เป็นกระถางต้นไม้ครับ
กระถางต้นไม้ไปวางที่บริเวณที่บ้านทรุดตัวหรือว่าตรงที่บ้านแยกกี่ต้นจะมีจำนวนไหมคะอาจารย์
ต้องดูพื้นที่ว่ามีความห่างของตรงนั้นเยอะไหมครับ
ห่าง ก็คือเหมือนกับวางให้เต็มพื้นที่ห่าง นะคะคุณธนพร เอากระถางต้นไม้ไปวาง
ภายนอกใช่ไหมคะ
ข้างนอกหรือข้างในบ้านคะอาจารย์
ใช้ถ้าเกิดว่าสามารถวางในภายในได้ยิ่งดีแต่เกิดว่าวางไม่ได้เนี่ยก็วางในส่วนข้างนอกตรงนั้นครับ
ถ้ามีพื้นที่พอจะวางข้างในก็วางข้างในแต่ถ้าเกิดในบ้านเนี่ยวางไม่ได้จริงๆวางข้างนอกก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ แต่สิ่งสำคัญ
อาจารย์และหนูขอรบกวนอีกนิดนึงว่า
ครับ
ค่ะ
<coughs> ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ครับ
พระศรีอริยเมตไตรกับจตุคามรามเทพเนี่ยคือจัดอยู่ในตำแหน่งเดียวกันได้ไหมคะ
ต้องวางพระศรีอริยเมตไตรสูงกว่าจตุคามครับ
อืม ค่ะเพราะว่าพระศรีอริยเมตไตรถือว่าเป็นภาคหนึ่งของ
คือ เดี๋ยวนะหนูวางเรียงกัน
ครับ
พระพุทธเจ้าใช่
ไว้เนี่ย
ถูกต้องครับ
ไหมคะ
ที่บ้านเนี่ยจะเป็นโต๊ะ12หมู่แล้ว
ครับ
พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยกับจตุคามแล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยหนูวางอยู่ในชั้นแถวแถวกลางแล้วอยู่ในระหว่างโต๊ะที่3ค่ะพอโต๊ะที่4 เนี่ยจะวางแก้วน้ำบูชาพระนะคะแต่หนูจะวางพระศรีอริยเมตไตรจตุคามก่อนค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พระพิฆเนศเรียงกัน3องค์คืออยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยคือผิดไหมคะ
ครับ ในลักษณะพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็คือวางสูงกว่าใช่ไหมครับ
หนูวางเสมอกันเลยค่ะในโต๊ะเนี้ยค่ะ
ก็เอาอย่างนี้ครับให้เอาผ้านะครับมารองที่ฐานของพระศรีอริยเมตไตร
อ๋อ อืม
อีกชั้นหนึ่งครับเพื่อให้
ค่ะ
ค่ะ
สูงกว่า จตุคามแล้วก็องค์พระพิฆเนศ
อืม
จตุคามกับองค์พระพิฆเนศวางระดับเดียวกันได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ครับ
แต่ทีเนี้ยพระพิฆเนศเนี่ยหน้าตักเนี่ยน่าจะ5
ค่ะ
นิ้วเท่ากันแต่พระพิฆเนศเนี่ย ต่ำที่สุดเลยหนูก็เลยเอาโต๊ะเล็กๆมาซ้อนขึ้นอีกอย่าผิดไหมคะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็เหมือนมันจะเปรียบเหมือนกับว่าตอนนี้พระพิฆเนศอยู่สูงกว่าพระศรีอริยเมตไตรนะคะอาจารย์
ก็ในลักษณะเพื่อให้ได้ระดับเดียวกันแต่ให้เรานำผ้าเนี่ยผ้ามาวางที่ฐานของพระ
ผิดไหมคะ
อันนี้มันผิดไหมคะอาจารย์เหมือนกับตอนนี้เหมือนกับพระพิฆเนศอยู่ระดับสูงกว่าพระศรีอานอย่างนี้ผิดไหมคะ
ศรีอริยเมตไตร จริงๆก็ไม่ค่อยถูกหลักเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ถือว่าให้โทษนะครับเพียงแต่ว่าให้เราใช้ผ้าเนี่ยวางปู
ใช่ ค่ะ
นะครับใต้ฐาน
ให้พระศรีอริยเมตไตรสูงขึ้น
เฉพาะพระศรีอริยเมตไตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ แล้วก็ตรงที่หน้าพระนะครับ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลยค่ะเดี๋ยวจะดูย้อนหลังค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับตรงหน้าพระนะครับควรจะปูอาสนะไว้ตลอดยามใดที่เราไหว้พระหรือนั่งสมาธิเราสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไหว้พระหรือไม่ได้นั่งสมาธินะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมานั่งด้วยครับ
อืม
ครับ
อ๋อแต่คือเป็นพรมเป็นอะไรเล็กๆได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพรหมครับครับได้ครับ
ใช่
อ๋อขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์คุณฟ้าใสสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณธนพร
ครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เหมือนกับอาจจะเป็นปัญหาหลายบ้านหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าคำว่าให้พระพุทธเจ้าอยู่สูงกว่าเทพเนี่ยไม่ใช่วัดกันที่ส่วนสูงใช่ไหมคะอาจารย์เราวัดกันที่ฐาน
ใช่ครับ ครับ ที่ฐานครับปกติ
ว่าฐานใครอยู่สูงกว่าและที่สำคัญนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระหรือเป็นเทพพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระนะคะเป็นภาคหนึ่งของพระพุทธเจ้าดังนั้นก็ต้องอยู่สูงกว่าพระพิฆเนศพระจตุคามรามเทพซึ่งเป็นเทพ
เป็นพระครับ ครับ เป็นเทพเหมือนกันจตุคามเนี่ยเป็นปางหนึ่งของพระนารายณ์นะครับ
ค่ะ
องค์พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการต่อไปก็คือองค์ที่ห้า
ค่ะก็คือในโลกอนาคต
ใช่ครับ
เป็นพระพุทธเจ้าในโลกอนาคตก็คือดังนั้นพระศรีอริยเมตไตรจะต้องอยู่สูงกว่า เหล่ามวลเทพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศพระนารายณ์หรือว่า
ครับ ใช่ครับ
จตุคามและรวมไปถึงพระสงฆ์ด้วย
ครับถูก
และเทพกับพระสงฆ์ใครต้องอยู่สูงกว่าคะอาจารย์
ในลักษณะเนี่ย ก็จะจัดอยู่ในระดับเดียวๆกันนะครับ
ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าอย่างเทพเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในชั้นพระโพธิสัตว์นะครับหรือพระอรหันต์
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในระดับเดียวกันครับ
ค่ะเรารับสายต่อไปกันเลยค่ะอาจารย์เป็นคุณชลดาจากนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณชลดา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ค่ะคุณชลดารบกวนพูดเสียงดังอีกนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้ยินเลย
ค่ะได้ยินยังคะ
ครับ
ค่ะได้ยินค่ะ ค่ะถามเลยค่ะ
ค่ะอยากสอบถามนะคะคือเปิดร้านขายของอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขายเย็บผ้าด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคือขายข้าวสารแล้วก็ขายไข่อะค่ะไม่ทราบว่า
ค่ะ
ที่ค้าขายอยู่อะค่ะ
ครับขอสถานที่นิดนึงครับ
ค่ะ44/133ถนนกาญจนา
ค่ะ ค่ะ
เขตบางบอนแขวงบางบอนค่ะ
ค่ะ
กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
เบอร์ห้องนะคะ
อ๋อเป็น
ครับ
2103ค่ะ
อ๋อ
2103นะครับ
ค่ะ
โอ้อยู่ที่ตรงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม
ก็บอกว่าลักษณะฮวงจุ้ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอยู่แล้วเรื่องวุ่นๆครับเราได้เงินเยอะแต่ จ่ายเงินเยอะเก็บไม่อยู่ครับที่นี้
ค่ะ
ครับถ้าเป็นไปได้อาจจะปรับจัดฮวงจุ้ยสักครั้งหนึ่งนะครับพอจะช่วยได้
อืม
ในลักษณะที่ตรงนี้แต่ที่ตรงนี้นะครับทำให้คนเนี่ยทะเลาะกันได้ง่ายครับปกติถ้าเป็นบ้านเนี่ยควรจะทำบุญบ้านปีละครั้งนิมนต์พระจันเพญเจริญพุทธมนต์
ค่ะ
ค่ะ
จะ1รูป3รูป5รูป7รูปหรือ9รูปก็ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้เราจะปรับยังไงอะคะ
ในลักษณะการปรับเนี่ย มันต้องชี้ตำแหน่งชี้จุดแต่อย่างแรกเลยก็คือว่าประตูที่ตรงกันเนี่ย เราใช้ผ้านะครับกั้นที่ประตูด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ซับรั่วไหลเห็นไหมครับเวลาเราเปิดประตูปุ๊บประตูด้านหน้าของเรากว้างและตรงกับประตูด้านในนะครับ
อืม
ค่ะใช่ค่ะก็มีติดมูลี่เอาไว้อะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นมูลี่ได้ไหมคะอาจารย์
มูลี่เนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรใช้ผ้า
ก็เหมือนกับมูลี่มันยังเป็นร่องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ผ้าช่วยซับไม่ซับรั่วไหลได้
อ๋อ
เป็นผ้าม่านจะดีกว่า
ครับ แล้วเราดูเยื้องๆนะครับกับที่ที่เราขายของเนี่ยมันจะมีสามแยกเล็กๆอยู่เยื้องกับร้านเราอยู่นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มันก็ส่งผลในส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ตำแหน่งหน้าร้านเนี่ยควรจะวางน้ำพุนะครับร้านนี้
ค่ะขนาดมีส่วนไหมคะอาจารย์เล็กใหญ่
ให้ได้ตามลักษณะตามขนาดคือ ขนาดกลางๆนะครับเพราะว่าร้านตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มากครับวางตำแหน่งน้ำพุอยู่ถ้าหันหน้าออกหน้าร้านเนี่ยฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับควรวางน้ำพุ
ค่ะก็ไม่ต้องใหญ่มาก ค่ะ
หรือน้ำพุที่มีลูกหินหมุนเข้าร้านนั่นคือเงินทองนะครับหมุนเข้าร้านของเราครับ
อืม ค่ะ ก็
ดวงชะตาของเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีให้หมั่นไปทำบุญบ่อยครั้งและหมั่นไหว้พระสวดมนต์ด้วย
อืม ค่ะ
ราศีตกอยู่นิดนึงนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะเหนื่อยนิดนึง
ก็ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วค่ะ
ครับเกิด
ค่ะ
ใกล้
วันเดือนปีอะไรครับ
ก็27 กุมภาพันธ์ 2510
510
2511
10ค่ะ
2510ค่ะค่ะ
10นะครับ เกิดมะเมียเดินทางบ่อยนะครับสมัยก่อนไปนู่นไปนี่ตลอดเลยนะฮะ
จ้ะ จ้ะ
เป็นคนธาตุไฟใจร้อนเวลาโมโหเป็นคนโมโหร้ายนะฮะ
อ่า
ครับในยามปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามกราคมพามีนาเมษาเนี่ยดวงตกให้เราหมั่นไปทำบุญแล้วก็หมั่นสวดมนต์นะครับช่วยได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่ร้านก็จัดปรับตามที่บอกครับจะทำให้ดีขึ้นครับ
ค่ะ ก็ลองไปปรับแก้ดูนะคะคุณชลดาก็คือคะ
ครับ
แค่เอาผ้าเลยค่ะเอาผ้ามานั่นไว้อะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าม่านก็ได้ใช่ไหมคะเป็นผ้า
เอาผ้าครับ
ค่ะ
ใช้เป็นผ้าม่าน
ม่านที่ถึงพื้นนะคะถึง
ครับ
ผ้าม่านที่ยาวถึงพื้นที่
ค่ะ
ขนาดพอดีกับประตู
ครับ
ก็จะดีเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผ้าม่านแหวกกลางมีส่วนไหมคะอาจารย์หรือว่าควรจะเป็นผ้าม่านที่เป็นผืนเดียวเลย
ถ้าเป็นผ้าม่านที่เป็นผืนเดียวเราสามารถที่จะเก็บได้แต่ว่าพยายามที่จะปิดไว้ตลอดจะดีมากๆครับ
ค่ะ ค่ะก็คือง่ายๆเลยของคุณชลดาก็คือให้นำผ้าม่านมาติดที่ประตูหลังเอาขนาดที่มีเท่ากับประตูความยาวเต็มประตูเลยนะคะแล้วก็ถ้าไม่ควรจะเปิดทิ้งไว้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ให้ปิดจะเปิดใช้เฉพาะเวลาที่ต้องใช้ประตูเท่านั้นแล้วก็ที่หน้าร้านให้มีการวางน้ำพุ
วางน้ำพุด้วย
ที่เป็นลูกหินหมุนเข้าร้านเพื่อทำให้การค้าขายที่บ้านดีขึ้น
หมุนเข้าร้าน ครับ
ค่ะลองไปปรับแก้ดูนะคะคุณชลดาคืบหน้ายังไงจะมาบอกกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสรุปของคุณชลดาอีกรอบนึงเมื่อกี้เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินก็คือว่าให้ใช้ผ้าม่าน
ครับ ใช้ผ้าม่านนะครับปิดที่ประตูนะครับ
ค่ะ
เราพยายามที่จะปิดไว้บ่อยครั้งนะครับใช้เมื่อยามที่เราจำเป็นแล้วก็ในตำแหน่งของน้ำพุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงหน้าร้านเราหันหน้าออกหน้าร้านนี่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับให้เป็นน้ำพุที่มีลูกหินที่หมุนเข้าร้านนะครับนั่นคืองานเงินสิ่งดีๆทั้งหลายครับหมุนเข้าที่ร้านเราครับ
ค่ะ ค่ะ หน้าร้านเนี่ยคืออยู่ส่วนนอกของร้านเลยใช่ไหมคะ
อยู่ส่วนด้านนอกครับ
อยู่นอกซ้ายมือ
ซ้ายมือครับด้านซ้ายมือหันหน้าออกนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ตรงเรื่องอาถรรพ์จากสามแยกค่ะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์พูดขึ้นมาด้วย
ตรงนี้จะเกี่ยวกับการบูชาพระแล้วก็การไหว้พระสวดมนต์นะครับและเกี่ยวกับการทำบุญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะคือจะถามเรื่องการทำบุญบ้านนะคะอาจารย์และอย่างคนที่อยู่ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์อย่างนี้ค่ะแต่ว่าที่อพาร์ตเมนต์เขาไม่ได้มีการทำบุญทุกปีตัวคนที่อาศัยควรจะทำยังไงคะ
ครับ ครับ ครับคนที่อาศัยก็ควรจะไปทำบุญตักบาตรหรือถวายเครื่องสังฆทานที่วัดแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้าที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เราอยู่นะครับเราก็เอ่ยถึงนะครับถึงเขาได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเรากลับกันมาต่อที่เรื่องของบ้านที่อยู่ใกล้กับที่ดินอาถรรพ์
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตรงข้ามกับ สถานที่ราชการหรือว่าธนาคารที่มีตราของพญาครุฑแล้วก็ในส่วนของทางสามแพร่งทางแยก
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราจัดฮวงจุ้ยกันในส่วนของหน้าบ้าน
ครับ
ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ควรตั้งยังไงคะอาจารย์เมื่อกี้รับหน้ายังไง
ในลักษณะเนี่ยเหมือนที่บอกว่าศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เนี่ยมีทิศทางการตั้งอยู่แล้วอย่างตั้งหันไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศใต้นะครับ ในที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าวางในตำแหน่งถ้าหันหน้าออกหน้าบ้านเนี่ยควรจะวางขวามือของบ้านหันหน้าออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในที่ตรงนั้นและทิศไม่ได้จริงๆเนี่ยสามารถที่จะวางฝั่งซ้ายก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
กับ
ค่ะ
ในการวาง
ค่ะเดี๋ยวรับสายต่อไปกันเลยค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณจาตุรงค์จากปราจีนบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณจาตุรงค์
สวัสดีครับ
คุณจาตุรงค์ได้ยินไหมคะ อาจจะสายหลุดไปแล้ว
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะวันนี้เรามาพูดกันในเรื่องของการจัดปรับฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่ใกล้กับที่ดินอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นตรงข้ามธนาคารหรือสถานที่ราชการที่มีสัญลักษณ์ตราครุฑเนื่องจากว่าตราครุฑถือว่าเป็นตราที่มีอำนาจ
ครับใช่ครับ
แล้วก็อาจจะเหยียบฝั่งที่อยู่ตรงข้าม
ครับ
ทำให้บ้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยโดนอาถรรพ์หรือว่าบ้านของคุณผู้ชมนะคะอยู่ใกล้ทางสามแพร่งสี่แยกห้าแยกทางแยกต่างๆที่คิดว่าเป็นที่ดินอาถรรพ์
ครับ
ก็สามารถจงมาปรึกษาหรือว่าต้องการขอคำแนะนำในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยที่บ้านเราให้ลบล้างห รือว่าลดอาถรรพ์ของที่ดินผืนนั้นนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ 029649079 ค่ะ 029649079 ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ